บทที่สามร้อยสี่สิบแปดแผนการ ฮั่วอีเฮ่าพยักหน้าและอธิบายประสบการณ์ของเขาในนิกายเฮ่าเทียนสั้น ฮ่าฮ่า รอยยิ้มบนใบหน้าของผู้เฒ่าเสวียนจางลงคิ้วของเขาขมวดเล็กน้อยแล้วเขาพูดว่าเมื่อมองแบบนี้ เธอควรจะเป็นตงเอ๋อแต่คุณเคยรู้สึกไหมว่าบนร่างกายของเธอ ไม่เพียงแต่มีร่องรอยของตงเอ๋อเท่านั้นแต่ก็ของชิวเอ๋อด้วย ของชิวเอ๋อร่างกายของฮั่วอีเฮ่าสั่นไหวและจิตใจของเขาก็นึกถึงสถานการณ์การต่อสู้ครั้งก่อน กับถังอูถงอย่างรวดเร็วความแข็งแกร่งและจิตวิญญาณการต่อสู้ของเธอ ดังคำกล่าวที่ว่าเจ้าหน้าที่สับสนแต่คนดูกลับชัดเจนผู้เฒ่าเสวียนรีบเตือนเขาด้วยประโยคเดียว หากฮั่วอีเฮ่าอธิบายจิตวิญญาณการต่อสู้ของถังอูถงการผสมผสานของมังกรทองของชิวเอ๋อ และผีเสื้อเทพธิดาที่สดใสของตงเอ๋อดูเหมือนจะตรงกับความสามารถของจิตวิญญาณการต่อสู้ของเธอ แต่สิ่งนี้เป็นไปได้อย่างไรตงเอ๋อเป็นนายน้อยของนิกายเฮ่าเทียน แต่ชิวเอ๋อเป็นสัตว์มงคลของจักรพันธ์นั่นคือเสือดาวทองสามตาพวกเขาทำได้ยังไง มีความคิดในดวงตาของผู้เฒ่าเสวียนและเขากล่าวว่ามันดูเหลือเชื่อมาก อย่างไรก็ตามหวังชิวเอ๋อเป็นสัตว์มงคลของจักรพรรดิผู้ควบคุมพลังแห่งโชคชะตา ความรู้สึกของเธอที่มีต่อคุณจะยังคงอยู่กับเธอหลังความตายหรือไม่วิญญาณของเธอมีอยู่จริง และพลังแห่งวิญญาณของเธอรวมเข้ากับตงเอ๋อนี่ทำให้ตงเอ๋อตื่นขึ้นมาและกลายเป็นอย่างที่เธอเป็นอยู่ตอนนี้หรือเปล่า อีเฮ่าคุณต้องเข้าใจความมหัศจรรย์ของจิตวิญญาณแม้หลังจากการวิจัยนับหมื่นปี สถาบันของเรายังคงมีความลึกลับมากมายที่ยังไม่คลี่คลาย ตัวอย่างเช่นทำไมมนุษย์ถึงมีจิตวิญญาณการต่อสู้อยู่ในร่างกายของเราเกิดอะไรขึ้น จะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตไม่ว่ามรดกของจิตวิญญาณการต่อสู้จะมาจากพ่อหรือแม่ ไม่มีคำตอบที่ถูกต้องสำหรับคำถามนี้ในโลกนี้ฉันเกรงว่าคุณจะต้องสำรวจความลับของอู่ถงด้วยตัวเอง ขอบคุณไม่ว่าอย่างไรก็ตามฉันจะค้นหาสถานการณ์ปัจจุบันของเธอ ผู้เฒ่าเสวียนฉันจะรีบกลับและมีเรื่องสำคัญจะรายงานให้คุณทราบ จู่ๆใบหน้าของผู้เฒ่าเสวียนก็เคร่งขรึมสิ่งที่คุณกำลังพูดถึงน่าจะเป็นสงครามที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน โดยอาณาจักรสุริยันจันทราคุณอยู่ในอาณาจักรชิงหลัวหรือเปล่า ฮั่วอีเฮ่าพยักหน้าและกล่าวว่าใช่ฉันไม่เพียงแต่อยู่ในอาณาจักรชิงหลัวในเวลานั้นเท่านั้น แต่ยังอยู่ไม่ไกลจากเทือกเขาหมิงโตด้วย ผู้เฒ่าเสวียนยกมือขึ้นเพื่อหยุดไม่ให้เขาดำเนินการต่อและพูดว่ากลับไปที่ศาลาโพไซดอนก่อนเถอะ เมื่อมาถึงศาลาโพไซดอนอีกครั้งตามปกติฮั่วอีเฮ่าโค้งคำนับต้นไม้สีทองก่อนจะเดินตามผู้เฒ่าเสวียนเข้าไปข้างใน ทั้งสองนั่งที่โต๊ะยาวที่ใช้ในการประชุมของศาลาโพไซดอนที่ชั้น หนึ่ง หลังจากที่ฮัวอีเฮาจัดการความคิดได้สักพักเขาก็เริ่มเล่าถึงสิ่งที่เขาได้เห็นและได้ยิน ในช่วงเวลานี้เขาได้ปกปิดตัวตนของตัวเองและดยุคพยัคฆ์ขาวและไม่ได้บอกเล่าเรื่องราวการช่วยเหลือยุคพยัคฆ์ขาว เขาเพิ่งอธิบายสถานการณ์ปัจจุบันและสถานการณ์ของสงครามโดยละเอียด ยิ่งผู้เฒ่าเสวียนฟังมากเท่าไหร่ใบหน้าของเขาก็ยิ่งน่าเกลียดมากขึ้นเท่านั้น เป้าหมายที่แท้จริงคืออาณาจักรวิญญาณสวรรค์เรายังไม่ได้รับข่าวใดๆจากอาณาจักรวินสวรรค์ อาณาจักรวิญญาณสวรรค์ได้รับการสนับสนุนจากนิกายดั้งเดิม บางทีมันอาจจะไม่ง่ายขนาดนั้นที่จะทำลายชายชราขมวดคิ้วและพูด ฮัวอีเฮ่ายิ้มอย่างขมขื่นและกล่าวว่าฉันก็หวังเช่นนั้นเช่นกัน อย่างไรก็ตาม ในระหว่างการต่อสู้ระหว่างอาณาจักรสุริยันจันทราและอาณาจักรชิงหลัว มีเพียงกลุ่มวิศวกรวิญญาณเท่านั้นที่ถูกเปิดตัว แต่ลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ไม่พบที่ไหนเลยครั้งนั้นฉันมีข้อสงสัยหลังจากสิ่งที่เกิดขึ้นในภายหลัง เมื่อพิจารณาจากการอนุมานนิกายดั้งเดิมอาจจะเผชิญหน้ากับผู้มีอำนาจจากลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ มีผู้แข็งแกร่งเช่นเทพมังกรหลงเซียวเหยาและปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายที่ทรงพลังมากมาย พวกเขาต้องการเผชิญหน้ากับนิกายดั้งเดิมจริงๆฉันเกรงว่านิกายดั้งเดิมจะไม่สามารถต้านทานได้ ยิ่งกว่านั้นในแง่ของความแข็งแกร่งของชาติอาณาจักรวิญญาณสวรรค์ไม่สามารถเปรียบเทียบกับอาณาจักรชิงหลัวได้ อาจไม่สามารถต้านทานระดับที่เก้าของอาณาจักรสุริยันจันทราได้ มีกระสุนปืนใหญ่นำทางวิญญาณมากกว่าสามกระบอกสถานการณ์ปัจจุบันแย่มากผู้เฒ่าเสวียนหากสถาบันของเรา ผู้เฒ่าเสวียนพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มคุณรออยู่ที่นี่ฉันจะจัดการประชุมที่ศาลาโพไซดอนทันที ใช่ ผู้เฒ่าเสวียนยืนขึ้นและแสงสีเหลืองเอิร์ธโทนอันแข็งแกร่งก็ส่องออกมาจากร่างกายของเขา ทันใดนั้นชั้นแสงสีทองจางๆก็กระเพื่อมไปทั่วศาลาโพไซดอน ด้านนอกศาลาโพไซดอนต้นไม้สีทองเบ่งบานด้วยแสงและรัศมีสีทองกระเพื่อมออกไปด้านนอก ระลอกคลื่นจิตวิญญาณที่มองไม่เห็นและรัศมีอันเป็นเอกลักษณ์ของต้นไม้สีทองถูกปล่อยออกมาด้านนอก ร่างแล้วแล้วค่อยๆเข้าไปในศาลาโพไซดอนอย่างเงียบๆคนแรกที่มาถึงคือผู้เฒ่าที่เดิมอาศัยอยู่ในศาลาโพไซดอน ผู้เฒ่าซ่งผู้เฒ่าจ้วงและคนอื่นๆลงมาจากชั้นบนอย่างรวดเร็ว ทันทีที่ผู้เฒ่าซ่งมาถึงชั้นหนึ่งเขาก็อดไม่ได้ที่จะพูดว่าคุณ ก่อนที่เธอจะพูดจบเธอเห็นฮัวอีเฮ่าซึ่งลุกขึ้นยืนที่โต๊ะประชุมแล้ว ดวงตาของเขารีลงและเขารู้อยู่ในใจว่าฮัวอีเฮ่าต้องนำข่าวใหม่ล่าสุดมาให้ ผู้เฒ่าจ้วงผู้เฒ่าซ่งฮัวอีเฮ่าก้าวไปข้างหน้าสองสามก้าวและแสดงความเคารพด้วยความเคารพ ในขณะนี้จางเล่อเสวียนรีบวิ่งมาจากด้านนอกแล้วเมื่อเข้าไปในศาลาโพไซดอนเขาก็โค้งคำนับผู้อาวุโสทุกคนด้วย หลังจากนั้นทันทีคณบดีทั้งสี่ก็มาถึงเช่นกันในศาลาโพไซดอน ยกเว้นเป้ยเป้ยหัวหน้านิกายถังที่ยังมาไม่ถึงเพื่อเติมที่นั่งเพิ่มเติมคนอื่นๆก็มาถึงแล้ว จางเล่อเสวียนดูมีความสามารถมากกว่าเมื่อก่อน และนับตั้งแต่ได้สัมผัสกับหุบเขา เธอก็ลืมอารมณ์ก่อนหน้านี้และตอนนี้เธอดูร่าเริงมากขึ้น อย่างไรก็ตามพี่สาวคนโตคนนี้ยังไม่มีคู่ครองมาจนถึงทุกวันนี้สภาพของเธอดีมากจนมีคนไม่มากที่กล้าไล่ตามเธอ ฮัวอีเฮาได้ยินก่อนที่เขาจะจากไปครั้งสุดท้ายว่าอีกไม่นานก่อนที่พี่สาวคนโตจางเล่อเสวียนจะสามารถทะลุระดับเก้าสิบ และกลายเป็นน้องคนสุดท้องที่มีระดับเก้าสิบในสถาบันสื่อไหลเคอร์ พี่สาวฮัวอีเฮาก็ทักทายจางเล่อเสวียนด้วย จางเล่อเสวียนยิ้มเล็กน้อยและพูดว่าฉันได้ยินจากเป้ยเป้ยว่าคุณออกไป รู้ไหมเด็กผู้หญิงที่ดูเหมือนตงเอ๋อและชิวเอ๋อมาที่สถาบันของเรา เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เราทุกคนต่างก็สับสนเธอยืนยันว่าชื่อของเธอคือถังอู่ถง และสิ่งที่แปลกคือจิตวิญญาณการต่อสู้ของเธอแตกต่างจากทั้งสองจริงๆอีเฮาคุณรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น ฮัวอีเฮายิ้มอย่างขมขื่นและส่ายหัวแล้วพูดว่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันกำลังพยายามอย่างหนักที่จะคิดว่าเกิดอะไรขึ้น ขณะที่พวกเขากำลังคุยกันเป้ยๆซึ่งอยู่ห่างจากศาลาโพไซดอนมากที่สุดก็มาถึงในที่สุด สามารถสัมผัสเสียงเรียกของต้นไม้ทองคำได้ทันทีตราบใดที่ยังอยู่ในช่วงที่กำหนด แม้ว่าเป้ยเป้ยจะมาช้าไปหน่อยแต่เป็นเพราะเขาอยู่ไกล เมื่อเห็นฮัวอีเฮาดวงตาของเป้ยเป้ยก็แสดงท่าทีประหลาดใจ หลังจากโค้งคำนับผู้อาวุโสแล้วเขาก็นั่งลงข้างฮัวอีเฮา เขากระซิบน้องชายคุณกลับมาเพราะถังอู่ถงใครแจ้งคุณ เราต้องการแจ้งให้คุณทราบแต่เราไม่พบวิธีติดต่อคุณ ฮัวอีเฮายิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่าพี่ชายฉันไม่ได้กลับมาหาเธอจริงๆอย่างไรก็ตามฉันได้พบเธอแล้วเรามาประชุมกันก่อนแล้วเราจะพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาของเธอหลังการประชุม โอเคเป้ยเป้ยพยักหน้า ผู้เฒ่าเสวียนไอและดึงความสนใจของทุกคนมาที่ตัวเองทุกคนอยู่ที่นี่มาเริ่มกันเลยดีกว่า อีเฮาโปรดบอกฉันอีกครั้งเกี่ยวกับสถานการณ์ที่คุณเพิ่งบอกฉัน ใช่ฮัวอีเฮายืนขึ้นและเริ่มพูดคุยเกี่ยวกับการเข้าร่วมทีมอาณาจักรชิงหลัวโดยหลีกเลี่ยงจุดประสงค์ในการเข้าร่วมกองทัพ และพูดคุยเกี่ยวกับสถานการณ์เป็นหลักหลังจากอาณาจักรสุริยันจันทราเปิดฉากสงคราม เช่นเดียวกับผู้เฒ่าเสวียนก่อนหน้านี้หลังจากฟังเรื่องราวของเขาใบหน้าของผู้เฒ่าของศาลาโพไซดอนก็เคร่งขรึม ในช่วงไม่กี่ครั้งที่ผ่านมาได้รับผลกระทบจากหอวิญญาณ การพัฒนาของเมืองเชรกและสถาบันสื่อไหลเคอร์อาจกล่าวได้ว่ากำลังเฟื่องฟู หากดำเนินต่อไปจะต้องใช้เวลาไม่นานก่อนที่สถาบันสื่อไหลเคอร์จะไปถึงระดับที่สูงขึ้น และอิทธิพลที่มีต่อแผ่นดินใหญ่จะได้รับการปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น แต่ในขณะนี้จู่ๆอาณาจักรสุริยันจันทราก็เปิดสงครามและด้วยพลังทำลายล้าง ทำลายแนวป้องกันทางตะวันตกเฉียงเหนือของอาณาจักรชิงหลัว ตอนนี้เขาใช้กลยุทธ์อย่างยืดหยุ่นซึ่งอาจคุกคามอาณาจักรยานยานสวร ที่ตั้งของเมืองเชรกอยู่ที่ทางแยกกลางของสามอาณาจักรแห่งทวีปโต้หลัว เมื่อสถานการณ์สงครามไม่เอื้ออำนวยต่ออาณาจักรยานยานสวรอย่างยิ่ง เมืองเชรกที่อยู่ด้านหลังก็มีแนวโน้มที่จะประสบภัยพิบัติเช่นกัน ท้ายที่สุดแล้วเมืองเชรกยังอยู่ในอาณาเขตของอาณาจักรยานยานสวร ผู้เฒ่าเสวียนโบกมือให้ฮัวอี่เฮ่าแสดงว่านั่งลงได้จากนั้นเขาก็มองไปที่ผู้อาวุโส และพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มทุกคนโปรดแสดงความคิดเห็นของคุณภายใต้สถานการณ์ปัจจุบัน คุณคิดว่าสถาบันควรทำอย่างไรเพื่อรักษาเสถียรภาพของสถานการณ์ ผู้เฒ่าซ่งกล่าวด้วยน้ำเสียงทุ้มขณะนี้สถานการณ์ยังไม่ชัดเจน ข่าวที่อีเฮ่านำกลับมาน่าจะถูกต้อง แต่เราไม่รู้ว่าสงครามกับอาณาจักรวิญญาณสวรรค์คืบหน้าไปมากเพียงใด แม้ว่าอำนาจของชาติอาณาจักรยานยานสวรรค์นั้นไม่ดีเท่าของอาณาจักรชิงหลัว อย่างไรก็ตามอาณาจักรยานยานสวรรค์ก็เป็นหนึ่งในสามอาณาจักรของทวีปโต้หลัวและมีหลักฐานอันยาวนาน ตอนนี้ที่นิกายดั้งเดิมกำลังช่วยเหลือพวกเขาฉันคิดว่าอาณาจักรวิญญาณสวรรค์สามารถทำได้ยืนหยัดอยู่ระยะหนึ่ง เราควรคงไว้ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเพื่อตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงเร่งการพัฒนาของเราเอง และรับข้อมูลจากแนวหน้าให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ก่อนที่จะตัดสินใจเพิ่มเติม หลังจากได้ยินสิ่งที่ผู้เฒ่าซ่งพูดชายชราหลายคนก็พยักหน้า เหยียนเศร้าเจ๋อกล่าวอย่างเคร่งขรึมฉันเห็นด้วยกับความเห็นของผู้เฒ่าซ่งหลังจากคลื่นสัตว์ร้ายครั้งสุดท้าย พลังชีวิตของสถาบันก็ได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงเช่นกันแม้ว่าเนื่องจากการก่อตั้งหอวิญญาณ เราก็ได้ดึงดูดผู้มีความสามารถโดดเด่นมากมายจากหลายประเทศในแผ่นดินใหญ่ที่จะเข้าร่วม แต่อย่างไรก็ตามยังต้องใช้เวลาในการปรับตัวด้วยสถานการณ์ปัจจุบันของสถาบันการศึกษา ฉันไม่คิดว่าเราควรจะรีบเร่งที่จะเข้าร่วมในสงครามโดยส่วนตัวแล้วฉันคิดว่าเราควรเพิ่มการลงทุนในจิตวิญญาณต่อไป ระบบนำทางและนิกายถังและจากนี้ไปเราจะต้องติดอาวุธให้กับกองกำลังป้องกันเมืองเชรกเป็นหลัก และก่อตั้งกองทัพวิศวกรวิญญาณของเราเองในเมืองเชรก อีเฮาเพิ่งพูดถึงบทบาทสำคัญของคณะปรมาจารย์วิญญาณในสนามรบ พวกเราที่สถาบันสื่อไหลเคอร์ไม่เคยขาดปรมาจารย์วิญญาณแต่เราขาดไกด์วิญญาณระดับสูง ในเรื่องนี้เราจำเป็นต้องเพิ่มการลงทุนของเราที่ในเวลาเดียวกันเราควรติดต่อกับป่าชิงโต้ด้วยหรือไม่ ดวงตาที่สวยงามของเซียนหลินเอ๋อเบิกกว้างและเธอพูดว่าการติดต่อคืออะไร บอกสัตว์วิญญาณว่ามนุษย์เรากำลังต่อสู้กันเองให้พวกเขาใช้ประโยชน์จากมัน เหยียนเศร้าเจอขมวดคิ้วหักเป็นเมื่อก่อนเขาจะหักล้างคำพูดของเซียนหลินเอ๋อทันที อย่างไรก็ตามตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่เขาต่อสู้กับกระแสสัตว์ร้าย เขามักจะรู้สึกผิดเมื่อเห็นเซียนหลินเอ๋ออีกครั้งเขาเปิดปากแต่สุดท้ายเขาก็ไม่ได้พูดอะไรเลย ผู้เฒ่าเสวียนกล่าวว่าหลินเอ๋อคุณมีข้อเสนอแนะอะไรบ้าง เซียนหลินเอ๋อกล่าวว่า ฉันเห็นด้วยกับความพยายามที่เพิ่มขึ้นในการพัฒนาระบบนำทางวิญญาณ และการลงทุนในนิกายถังฉันยังเห็นด้วยกับการเพิ่มการสอบสวนสถานการณ์ในแนวหน้า อย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านี้จำเป็นต้องให้เราส่งกำลังคนที่มีประสิทธิภาพเพียงพอที่จะสืบสวนเป็นการส่วนตัวมันจะช้าเกินไปสำหรับอาณาจักรทั้งสองที่จะถ่ายทอดข่าว ในเวลาเดียวกัน เรายังต้องเสริมสร้างการฝึกอบรมของกองกำลังป้องกันเมืองเชรคด้วย ขณะนี้กองกำลังป้องกันเมืองแบ่งออกเป็นสองส่วนใหญ่ปรมาจารย์วิญญาณและนักรบ หลังจากการก่อตั้งหอวิญญาณแล้วขณะนี้เรามีทั้งหมดปรมาจารย์วิญญาณและปรมาจารย์วิญญาณ สาม ศูนย์ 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 คน ที่เข้าร่วมกองกำลังป้องกันเมืองเชรคส่วนใหญ่เป็นผู้สำเร็จการศึกษาที่เราเรียกคืนจากสถานที่ต่างๆและบางคนเป็นปรมาจารย์วิญญาณที่แข็งแกร่งจากประเทศต่างๆบนแผ่นดินใหญ่ ฉันคิดว่าเราควรฝึกฝนพวกเขาให้เข้มข้นขึ้นและติดอาวุธให้พวกเขาพร้อมที่จะสนับสนุนแนวหน้าตลอดเวลา ใช่ผู้เฒ่าเสวียนพยักหน้ามองเป้ยเป้ยแล้วพูดว่าเป้ยเป้ยสถานการณ์การผลิต อุปกรณ์นำทางวิญญาณในนิกายถังของคุณในปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งปืนใหญ่หนักป้อมปืนที่ขับเคลื่อนด้วยตนเองทุกพื้นที่และเอคู่มือวิญญาณระดับสูง เป้ยเป้ยกล่าวว่าหลังจากได้รับทรัพยากรจากสถาบันการศึกษาและประเทศอื่นๆบนแผ่นดินใหญ่ เราได้พัฒนาไปอย่างราบรื่นในช่วงไม่กี่ครั้งที่ผ่านมาเราได้ระดมวิศวกรวิญญาณจากกองทัพป้องกันเมืองเชรค เพื่อเข้าร่วมในการผลิตเครื่องนำทางวิญญาณแบบเรียบง่ายและในเวลาเดียวกันก็ทำให้การกำกับดูแลของพวกเขาแข็งงอแกร่งขึ้น การเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์นำทางวิญญาณแอปพลิเคชันอุปกรณ์นำทางวิญญาณและอื่นๆผู้เฒ่าเสวียนกล่าวว่าถ้าเรามีส่วนร่วมในสงคราม ตอนนี้นิกายถังของคุณสามารถสร้างเครื่องมือสนับสนุนวิญญาณได้กี่ชิ้น เป้ยเป้ยครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าหากติดอาวุธครบมือวิศวกรวิญญาณสองร้อยคนก็สามารถติดอาวุธได้ แต่นี่คือขีดจำกัดซึ่งรวมถึงป้อมปราการที่ขับเคลื่อนด้วยตัวเองทุกพื้นที่คู่มือวิญญาณแบบมนุษย์ เช่นเดียวกับอุปกรณ์โลจิสติกคู่มือการตรวจจับวิญญาณและอื่นๆเกือบจะเหมือนกับการจัดกองทัพเล็กๆถ้าเราทุ่มเททั้งด้านการผลิตและการฝึกอบรมเราจะสามารถติดอาวุธให้กับทีมห้าร้อยคนได้ในเวลาประมาณสามเดือน ผู้เฒ่าซ่งขมวดคิ้วและพูดว่าแค่ห้าร้อยคนเท่านั้นนี่ดูเหมือนจะน้อยไปสักหน่อย ทำไมฉันถึงจำได้ว่าป้อมปืนขับเคลื่อนอัตโนมัติทุกพื้นที่ของนิกายถังของคุณสามารถรองรับคนได้หลายร้อยคน มันนานมากมันมากเกินไปมีคนติดอาวุธมากมายเหรอ เป้ยเป้ยกล่าวว่าผู้เฒ่าซ่งอาวุธที่ฉันกำลังพูดถึงตอนนี้แตกต่างจากตอนแรก เพราะเราต้องมีอุปกรณ์ครบครันระดับอุปกรณ์จะถูกกำหนดโดยอาจารย์เซียนเป็นการส่วนตัว และมันจะไม่ต่ำกว่าระดับของอาณาจักรสุริยันจันทราในระดับกลุ่ม ด้วยทรัพยากรทางการเงินทั้งหมดของเมืองและการสนับสนุนจากอีกสามประเทศ เราสามารถรักษาความเร็วนี้ได้ และเราจะไม่สามารถรับประกันคุณภาพของจิตวิญญาณได้ เราต้องใช้ข้อได้เปรียบของเราเองในทีมนี้และฉันคิดว่ามันควรจะได้รับการดูแลโดยปรมาจารย์วิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ไม่ใช่วิศวกรยานแต่เป็นปรมาจารย์ยานหลังจากการทดลองอย่างต่อเนื่อง เราได้ค้นพบมากขึ้นเรื่อยๆสิ่งที่อีเฮาพูดในตอนต้นคุณพูดถูก จริงๆแล้วจะดีกว่าสำหรับปรมาจารย์ยานที่จะใช้เครื่องมือนำทางวิญญาณมากกว่าผู้ให้คำปรึกษาด้านวิญญาณที่บริสุทธิ์ ท้ายที่สุดพวกเขาเพียงต้องเรียนรู้วิธีใช้พวกเขาจากนั้นพวกเขาก็มักจะสามารถบรรลุสิ่งที่ไม่คาดคิดได้ ผลลัพธ์โดยการรวมพวกเขาเข้ากับศิลปะการต่อสู้ของพวกเขาเอง ตัวอย่างเช่นถ้าคนอย่างอีเฮาใช้ดวงตาวิญญาณเพื่อเล็ง เขาจะดีกว่าถ้าใช้อุปกรณ์ที่มีระยะไกลเป็นพิเศษเพื่อค้นหาและยิงพวกมัน นี่คือจุดแข็งของเขา ดังนั้นเราจึงปลูกฝังกลุ่มนี้เมื่อกลายเป็นปรมาจารย์ยานพวกเขาไม่เพียงต้องได้รับการสอนวิธีใช้เท่านั้น แต่ยังต้องติดตั้งอุปกรณ์ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับพวกเขาด้วยซึ่งจะใช้เวลานานกว่านั้น ไม่เหมาะสำหรับทีมของเรา มันเหมาะกว่าสำหรับการป้องกันเมืองและการโจมตีแบบกลุ่ม เราจะผลิตมันต่อไปแต่เราจะไม่จัดเตรียมมันให้กับทีมนี้ หลังจากได้ยินคำอธิบายของเป้ยเป้ยดวงตาของเซียนหลินเอ๋อก็สว่างขึ้น ดังนั้นทีมวิศวกรวิญญาณของคุณมีแนวคิดใหม่โดยสิ้นเชิงแล้วคุณละจะนับฉันด้วยไหม เป้ยเป้ยยิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่าเรายังต้องการให้คนที่แข็งแกร่งเช่นคุณเข้าร่วมกับเรา แต่ปัญหาคือว่าวิญญาณนำทางที่เราสร้างขึ้นตอนนี้เพื่อที่จะไล่ตามปริมาณ สามารถติดตั้งได้เฉพาะกับปรมาจารย์วิญญาณในระดับจักรพรรดิวินเท่านั้น ไม่ว่าระดับจะสูงแค่ไหนอย่างไรก็ตามพลังของกายวิญญาณยังไม่เพียงพอสำหรับการใช้ปรมาจารย์ญาณ อย่างไรก็ตามอาจารย์เซียนได้เริ่มพยายามสร้างกายวิญญาณระดับเก้าด้วยการสนับสนุนอย่างเต็มที่ สถาบันของเราการฝึกฝนของเขาอยู่ไม่ไกลจากระดับเก้าสิบ อาณาจักรสุริยันจันทรามียาที่สามารถเพิ่มพลังวิญญาณได้แล้วสถาบันสื่อไหลเคอร์จะไม่มีมันได้อย่างไร ในแง่ของการวิจัยศิลปะการต่อสู้สถาบันสื่อไหลเคอร์มีประสบการณ์และการสั่งสมมานับหมื่นปี ซึ่งไม่มีใครเทียบได้กับนิกาย สถาบันและแม้แต่ประเทศส่วนใหญ่ อย่างไรก็ตามสถาบันสื่อไหลเคอร์ไม่เคยสนับสนุนการใช้ยาเพื่อการปรับปรุง เพราะเมื่อใช้ยาแล้วอนาคตของปรมาจารย์วิญญาณเองก็จะถูกจำกัด จะไม่มีทางกลายเป็นระดับเก้าสิบห้าได้ แต่สำหรับเซียนซือเหวินแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะกลายมาเป็นระดับเก้าสิบห้า ส่วนหนึ่งของการฝึกฝนของเขาได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้นผ่านยาที่สถาบันสุริยันจันทราดังนั้นจึงไม่สำคัญ หลังจากที่สถาบันสื่อไหลเคอร์ปรับแต่งและปรับแต่งอย่างระมัดระวังสำหรับเขาและด้วยการใช้ยา พลังวิญญาณของเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างมากในอัตราที่เร็วขึ้นและตอนนี้ก็ถึงระดับ แปดสิบเก้า แล้ว เนื่องจากคณบดีทั้งสองจากแผนกอุปกรณ์นำทางมักจะมากับเขาเพื่อเรียนด้วยกัน และอาจกล่าวได้ว่าพวกเขาได้รับประโยชน์มากมายจากเขาพวกเขาก็มีผลในการป้องกันเช่นกัน ในเวลาเดียวกันเขายังสอนแนวคิดบางอย่างของเซียนซือเหวินเกี่ยวกับการฝึกปรมาจารย์วิญญาณในสถาบันสื่อไหลเคอร์อีกด้วย เซียนหลินเอ๋ยยิ้มและพูดว่าได้ยินสิ่งที่คุณพูดฉันก็สนใจมากขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า วิศวกรวิญญาณกลุ่มนี้น่าจะมีชื่อใช่ไหมอาจารย์เซียนคุณให้ฉันได้ไหม ผู้เฒ่าเสวียนยิ้มและพูดว่า เรามาเรียกมันว่ากลุ่มที่ปรึกษาจิตวิญญาณนิกายถังกันดีกว่าตั้งชื่อตามนิกายถัง เป้ยเป้ยและฮัวอีเฮาต่างตกตะลึงเป้ยเป้ยรีบพูดว่าผู้เฒ่ามันเกี่ยวข้องกับสถาบันการศึกษาเหตุใดจึงตั้งชื่อตามนิกายถังของเรา ผู้เฒ่าเสวียนยิ้มและส่ายหัวกล่าวว่าชื่อนี้เป็นเพียงชื่อรหัสตราบใดที่คุณสามารถทำให้วิศวกรวิญญาณกลุ่มนี้ มีประสิทธิภาพการต่อสู้ที่แข็งแกร่งได้ก็ไม่สำคัญว่าจะเรียกว่าอะไร นอกจากนี้การก่อตั้งของวิศวกรวิญญาณกลุ่มนี้ยังได้ใช้ความพยายามอย่างมากในการก่อตั้งวิศวกรวิญญาณกลุ่มนี้ ไม่ต้องกังวลคุณไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้กลุ่มที่ปรึกษามีชื่อที่เรียบง่าย แต่ฉันหวังว่ามันจะคงอยู่ตลอดไปในอนาคตมันอาจขึ้นอยู่กับคุณที่จะพลิกสถานการณ์ เป้ยเป้ยหัวอีเฮามองหน้ากันทั้งคู่ไม่ได้พูดอะไรอีกแต่พวกเขาก็กำหมัดแน่นโดยไม่รู้ตัว เป็นเพราะการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากสถาบันการศึกษาที่ทำให้นิกายถังสามารถพัฒนาได้อย่างรวดเร็ว หลังจากที่เชรคเมืองใหม่ได้รับการก่อตั้งขึ้นและกลุ่มผู้สอนจิตวิญญาณนิกายถังได้ถูกก่อตั้งขึ้นแล้ว นิกายถังจะสามารถแข่งขันกับนิกายใหญ่บางนิกายได้จริงๆมีความหมายที่ลึกซึ้งว่าทำไมผู้เฒ่าเสวียนจึงตั้งชื่อกลุ่มที่ปรึกษาวิญญาณนี้ตามชื่อนิกายถัง นั่นหมายความว่าเขาได้มอบคำสั่งของทีมนี้ให้กับนิกายถังด้วย ผู้เฒ่าเสวียนมองไปที่เซียนหลินเอ๋อและเฉียนตัวตัวและกล่าวว่ายังสามารถมอบแผนเดิมในการฝึกฝน ทหารรายบุคคลที่รุนแรงเพื่อเสริมสร้างการฝึกอบรมของปรมาจารย์วิญญาณเหล่านี้ในทุกด้าน เนื่องจากวิญญาณนำทางที่ผลิตโดยนิกายถังสามารถติดอาวุธจักรพันยานได้ ดังนั้นเราควรเลือกคนให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้จากบรรดาจักรพรรดิวิญญาณ ฉันไม่คิดว่ามันจะต้องมีจำนวนห้าร้อยคนลานภายในและจากนั้นจากกองทัพป้องกันเมือง นี่คือการตัดสินใจของสถาบันผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามคำแนะนำจะถูกลงโทษตามกฎของสถาบัน หากปรมาจารย์วิญญาณจากสามประเทศอื่นๆเต็มใจที่จะเข้าร่วม พวกเขาจะต้องลงนามในสัญญากับสถาบันและดำเนินการต่อ ชุดบทวิจารณ์คุณทั้งสองต้องร่วมมือส่งครูเพิ่มเติมไปที่นิกายถังเพื่อช่วยพวกเขาฝึกครูวิญญาณกลุ่มนี้ ถ้าฉันจำไม่ผิดสถาบันวิศวกรวิญญาณดูเหมือนจะประกอบด้วยเพียงปรมาจารย์วิญญาณ ในระดับสี่วงแหวนเท่านั้น พวกเขายังไม่ใช่ปรมาจารย์วิญญาณที่แท้จริง เนื่องจากเรากำลังออกไปทั้งหมดเราจึงต้องฝึกฝนพลังที่เหนือกว่าพวกเขา